ในกล่องโฟมค่ะ กล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะ น้ำนิ่งปลูกผักให้โดประมาณนี้ค่ะ นี่ดูลำต้นของน้องอวบอันนะ จะอยู่ในน้ำอ่า จะยัดเข้าไปประมาณนิดนึงเขาก็จะเฮ็ดให้เฮ็ดให้อันนี้เฮาน่ะ มันมีอันความชื้นก่อน มันอุ้มน้ำก่อนเขาจะเอาเมล็ดเข้าไปแล้วก็เพาะเพาะไว้ค่ะ ทุกคน เก็บเมล็ดพันธุ์ได้โบไหมคะ เราอยากจะดูอยากจะรู้ว่า มันจะปลูกได้นานสักแค่ไหนค่ะ ทุกคนนี่แหละคะน้าน้ำนิ่งในลังโฟมของลุงระวีนะ อันดับแรกๆลุง ลุงระวีค่ะ ถ้าเฮาซื้อมาเองเฮาก็มาตัดเอาตามขนาด มันจะมีอ่า อ่า อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะมีที่ใส่เนาะที่ใส่มันจะมีหลายใส่เป็นปลาบางที่ลุงระวีเฮ็ดแค่ ต้นใหญ่แค่สัปดาห์เดียวลุงระวีก็ลงถังเลย ลุงระวีว่ามันโตเร็วกว่าที่จะรอสองสัปดาห์เหมือนผักสลัดค่ะทุกคนค่ะพลาสติกหนาพลาสติกบางเลยค่ะซื้อฟองน้ำมาเฮาเวลาเฮาจะลงเฮาก็เอาฟองน้ำไปชุบไปอีหยัง อ่าก่อนอื่นเฮาต้องเพาะเมล็ดก่อนแม่นบ่ค่ะเฮาก็จะใส่นี่เห็นบ่ในฟาสไอ้รากเขาจะอยู่ในฟเอ่อฟองน้ำฟองน้ำนะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมอันน้ำโอ้ยเอาถัง ถังดินตั้งไว้มันจะยกยากจักหน่อยยามเช้าวันนี้จะพามาชม คะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกล่องโฟมค่ะ กล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้ดก ขายตามร้าน ขายของทั่วไปค่ะ ทุกคนเขาจะมีขายลุงระวีก็ซื้อมาตัดเอา ซื้อมาตัดเอา มาเฮ็ดเอามาตัดเอานี่แหละโอ้น้ำนิ่งในกล่องโฟมค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะอ่าเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ มาดูสักครู่สักครู่เห็นบ่นะเดี๋ยวลุงระวีจะกลับกล้องก่อนนะคะ ทุกคนนี่เห็นบ่ในฟาสไอ้รากเขาจะอยู่ในฟเอ่อฟองน้ำฟองน้ำนะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมอันน้ำโอ้ยเอาถัง ถังดินตั้งไว้มันจะยกยากจักหน่อยทุกคนอ่ะ อ่านี่แหละนี่แหละผักในน้ำนิ่งของลุงระวีดูรากของเขาข้างล่างค่ะทุกคน กองเกิงอาจจะโดนฝุ่นโดนหยางลุงระวีว่าได้ล้างนี่พลาสติกหนาพลาสติกบางเลยค่ะ ซื้อฟองน้ำมาเฮาเวลาเฮาจะลงเฮาก็เอาฟองน้ำไปชุบไปอีหยัง อ่าก่อนอื่นเฮาต้องเพาะเมล็ดก่อนแม่นบ่ค่ะเฮาก็จะใส่อ่าเบิ่งเด้อลุงระวีพามาเบิ่งเดี๋ยวลุงระวีจะเอาอ่ะดูต้นไม้ลุงดีจ้าทุกคนวันนี้พามาชมน้องคะน้าที่ปลูกในถังผักน้ำนิ่งนะจ้าลุงระวีเหลือไว้สอง ขายตามร้าน ขายของทั่วไปค่ะ ทุกคนเขาจะมีขายลุงระวีก็ซื้อมาตัดเอา ซื้อมาตัดเอา มาเฮ็ดเอามาตัดเอานี่ไปเด้อทุกคนน่ะนี่เป็นคะน้าน้ำนิ่งของลุงระวีเหลือสองต้นลุงระวียังบ่เก็บลุงระวีอยากจะปลูกไปน่ะเรื่อยๆดูซิว่าน้องจะใหญ่สักแค่ไหน จะเก็บพันธุ์ใดบงต้นจ้ะต้นใหญ่บ่ค่ะนี่นี่สองต้นเนี่ยใบใหญ่ใบโตอืมเหลือไว้สองต้นแบ่งไว้สองต้นว่าจะลองเบิงว่าเมล็ดพันธุ์จะยามเช้าวันนี้จะพามาชม คะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกล่องโฟมค่ะกล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้โดนเขาก็สองอาทิตย์ที่เขางอกขึ้นมาเขาก็จะค่อยให้ปุ๋ยน้อยๆเลี้ยงต้นอ่อนเขาเลี้ยงต้นกล้าเขาอ่ะสมบูรณ์ประมาณสองสัปดาห์เขาก็จะเอามาลงในถังบางที่ลุงระวีเฮ็ดแค่ต้นใหญ่แค่สัปดาห์เดียวลุงระวีก็ลงถังเลยลุงระวีว่ามันโตเร็วกว่าที่จะรอสองสัปดาห์เหมือนผักสลัดค่ะทุกคนนี่เห็นบ่ในฟัดไอ้รากเขาจะอยู่ในฟเอ่อฟองน้ำฟองน้ำนะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมอันน้ำโอ้ยเอาถังถังดินตั้งไว้มันจะยกยากจักหน่อยประมาณนี้ค่ะนี่ดูลำต้นของน้องอวบอันนะจะอยู่ในน้ำอ่าที่บ่ได้มุงดอกลุงระวีกับปลูกอันนี้ลองเบิ่งถ้ามีเวลาหลายๆลุงระวีอยากจะปลูกผักน้ำใส่ลังหลายๆไว้ในโบประมาณนี้ค่ะนี่ดูลำต้นของน้องอวบอันนะจะอยู่ในน้ำอ่าค่ะทุกคนแต่ของการปลูกนิ่งก็บ่ยากหรอกค่ะง่ายๆค่ะทุกคนเริ่มต้นเขาก็หาฟองน้ำฟองอย่างมาเนาะค่ะทุกคนเนาะเขาหาแผ่นฟองน้ำมาสร้างแบบที่เขายามเช้าวันนี้จะพามาชมคะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกล่องโฟมค่ะกล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้โดลุงระวีค่ะถ้าเขาซื้อมาเองเขาก็มาตัดเอาตามขนาดมันจะมีอ่าอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะมีที่ใส่เนาะที่ใส่มันจะมีหลายใส่เป็นปลาขายตามร้านขายของทั่วไปค่ะทุกคนเขาจะมีขายลุงระวีก็ซื้อมาตัดเอาซื้อมาตัดเอามาเฮ็ดเอามาตัดเอานี่แหละสติกหนาพลาสติกบางสิค่ะซื้อฟองน้ำมาเขาเวลาเขาจะลงเขาก็เอาฟองน้ำไปชุบไปอีหยังอ่าก่อนอื่นเขาต้องเพาะเมล็ดก่อนแม่นบ่ค่ะเขาก็จะใส่ที่บ่ได้มุงดอกลุงระวีกับปลูกอันนี้ลองเบิ่งถ้ามีเวลาหลายๆลุงระวีอยากจะปลูกผักน้ำใส่ลังหลายๆไว้ในเบิ่งค่ะทุกคนแต่ของการปลูกนิ่งก็บ่ยากดอกค่ะง่ายๆค่ะทุกคนเริ่มต้นเขาก็หาฟองน้ำฟองหยังมาเนาะค่ะทุกคนเนาะเขาหาแผ่นฟองน้ำมาสร้างแบบที่เขาที่บ่ได้มุงดอกลุงระวีกับปลูกอันนี้ลองเบิ่งถ้ามีเวลาหลายๆลุงระวีอยากจะปลูกผักน้ำใส่ลังหลายๆไว้ในวีก็จะหาแผ่นฟองน้ำแผ่นเสียมันจะมีขายนะที่เป็นแบบเขาตัดไว้แล้วเป็นช่องๆเป็นรูแล้วยามเช้าวันนี้จะพามาชมคะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกล่องโฟมค่ะกล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้โดประมาณนี้ค่ะนี่ดูลำต้นของน้องอวบอันนะจะอยู่ในน้ำอ่ายามเช้าวันนี้จะพามาชมคะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกล่องโฟมค่ะกล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้โดลุงระวีค่ะถ้าเขาซื้อมาเองเขาก็มาตัดเอาตามขนาดมันจะมีอ่าอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะมีที่ใส่เนาะที่ใส่มันจะมีหลายใส่เป็นปลาจะยัดเข้าไปประมาณนิดนึงเขาก็จะเฮ็ดให้เฮ็ดให้อันนี้เฮาน่ะมันมีอันความชื้นก่อนมันอุ้มน้ำก่อนเขาจะเอาเมล็ดเข้าไปแล้วก็เพาะเพาะไว้ค่ะทุกคนวิก็จะหาแผ่นฟองน้ำแผ่นเสียมันจะมีขายนะที่เป็นแบบเขาตัดไว้แล้วเป็นช่องๆเป็นรูแล้วนี่เห็นบ่ในฟัดไอ้รากเขาจะอยู่ในฟเอ่อฟองน้ำฟองน้ำนะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมอันน้ำโอ้ยเอาถัง ถังดินตั้งไว้มันจะยกยากจักหน่อย จะยัดเข้าไปประมาณนิดนึงเฮาก็จะเฮ็ดให้เฮ็ดให้อันนี้เฮาน่ะ มันมีอันความชื้นก่อน มันอุ้มน้ำก่อนเฮาจะเอาเมล็ดเข้าไปแล้วก็เพาะเพาะไว้ค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนแต่ของการปลูกนิ่งก็บ่ยากหรอกค่ะง่ายๆค่ะ ทุกคนอ่ะเริ่มต้นเฮาก็หาฟองน้ำฟองหยังมาเนาะค่ะ ทุกคนเนาะเฮาหาแผ่นฟองน้ำมาสร้างแบบที่เขาตัดให้เฮาเป็นแฉกๆเลยก็ได้หรือบ่ก็ซื้อฟองที่เป็นแผ่นบางๆอ่าเบิ่งเด้อลุงระวีพามาเบิ่งเดี๋ยวลุงระวีจะเอาอ่ะดูต้นไม้ลุงดีจ้าทุกคนวันนี้พามาชมน้องคะน้าที่ปลูกในถังผักน้ำนิ่งนะจ้าลุงระวีเหลือไว้สองทุกคนอ่ะ อ่านี่แหละนี่แหละผักในน้ำนิ่งของลุงระวีดูรากของเขาข้างล่างค่ะทุกคน กองเกิงอาจจะโดนฝุ่นโดนหยางลุงระวีบ่ได้ล้างนี่ค่ะทุกคนอ่ะ อ่านี่แหละนี่แหละผักในน้ำนิ่งของลุงระวีดูรากของเขาข้างล่างค่ะทุกคน กองเกิงอาจจะโดนฝุ่นโดนหยางลุงระวีบ่ได้ล้างนี่จะยัดเข้าไปประมาณนิดนึงเฮาก็จะเฮ็ดให้เฮ็ดให้อันนี้เฮาน่ะ มันมีอันความชื้นก่อน มันอุ้มน้ำก่อนเฮาจะเอาเมล็ดเข้าไปแล้วก็เพาะเพาะไว้ค่ะทุกคน รากกับขาวใส่ได้อยู่ค่ะ มีเหลือสองต้นนี่แหละค่ะลุงระวีจะปล่อยไว้ให้เขาโตแล้วก็ดูซิว่าจะเก็บพันธุ์ได้บ่อยากจะรู้เหมือนกันนะจากแต่ทดลองเบิ่งเก็บเมล็ดพันธุ์ได้บ่ไหมคะเราอยากจะดูอยากจะรู้ว่ามันจะปลูกได้นานสักแค่ไหนค่ะ ทุกคนนี่แหละคะน้าน้ำนิ่งในลังโฟมของลุงระวีนะอันดับแรกๆลุงโลประมาณนี้ค่ะ นี่ดูลำต้นของน้องอวบอันนะ จะอยู่ในน้ำอ่า ขายตามร้าน ขายของทั่วไปค่ะ ทุกคนเขาจะมีขายลุงระวีก็ซื้อมาตัดเอา ซื้อมาตัดเอา มาเฮ็ดเอามาตัดเอานี่แหละโอ้น้ำนิ่งในกล่องโฟมค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะอ่าเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ มาดูสักครู่สักครู่เห็นบ่นะเดี๋ยวลุงระวีจะกลับกล้องก่อนนะคะ ทุกคนนี่เห็นบ่ในฟัดไอ้รากเขาจะอยู่ในฟเอ่อฟองน้ำฟองน้ำนะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมอันน้ำโอ้ยเอาถัง ถังดินตั้งไว้มันจะยกยากจักหน่อยเด้อทุกคนน่ะนี่เป็นคะน้าน้ำนิ่งของลุงระวีเหลือสองต้นลุงระวียังบ่เก็บลุงระวีอยากจะปลูกไปน่ะเรื่อยๆดูซิว่าน้องจะใหญ่สักแค่ไหน จะเก็บพันธุ์ได้บ่นี่เห็นบ่ในฟัดไอ้รากเขาจะอยู่ในฟเอ่อฟองน้ำฟองน้ำนะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมอันน้ำโอ้ยเอาถัง ถังดินตั้งไว้มันจะยกยากจักหน่อยยามเช้าวันนี้จะพามาชม คะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกล่องโฟมค่ะ กล่องโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้ดูทุกคนอ่ะ อ่านี่แหละนี่แหละผักในน้ำนิ่งของลุงระวีดูรากของเขาข้างล่างค่ะทุกคน กองเกิงอาจจะโดนฝุ่นโดนหยางลุงระวีบ่ได้ล้างนี่จะยัดเข้าไปประมาณนิดนึงเฮาก็จะเฮ็ดให้เฮ็ดให้อันนี้เฮาน่ะ มันมีอันความชื้นก่อน มันอุ้มน้ำก่อนเฮาจะเอาเมล็ดเข้าไปแล้วก็เพาะเพาะไว้ค่ะทุกคนสติ๊กหนาพลาสติกบางสิค่ะซื้อฟองน้ำมาเฮาเวลาเฮาจะลงเฮาก็เอาฟองน้ำไปชุบไปอีหยังอ่าก่อนอื่นเฮาต้องเพาะเมล็ดก่อนแม่นบ่ค่ะเฮาก็จะใส่ตัดให้เฮาเป็นแฉกๆเลยก็ได้หรือบ่ก็ซื้อฟองที่เป็นแผ่นบางๆ ขายตามร้าน ขายของทั่วไปค่ะทุกคน เขาจะมีขายลุงลุยก็ซื้อมาตัดเอา ซื้อมาตัดเอา มาเฮ็ดเอามาตัดเอานี่แหละทุกคนอ่ะ อ่า นี่แหละ นี่แหละผักในน้ำนิ่งของลุงระวีดูรากของเขาข้างล่างค่ะทุกคน กองเกิงอาจจะโดนฝุ่นโดนหยางลุงระวีว่าได้ล่างนี่ยามเช้าวันนี้จะพามาชม คะน้านะคะคะน้าที่ลุงระวีปลูกในกองโฟมค่ะ กองโฟมก็คือน้ำนิ่งนะคะน้ำนิ่งปลูกผักให้ดงอะค่ะทุกคนแต่ของการปลูกนิ่งก็บ่ยากหรอกค่ะง่ายๆค่ะทุกคนเริ่มต้นเขาก็หาฟองน้ำฟองอย่างมาเนาะค่ะทุกคนเนาะเขาหาแผ่นฟองน้ำมาสร้างแบบที่เขาอะค่ะทุกคนแต่ของการปลูกนิ่งก็บ่ยากหรอกค่ะง่ายๆ